สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เยาวชนสร้างชาติทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ พี่ยุ้ยนะคะบัณฑิตครูอาสารุ่นที่หกค่ะ
พี่ก้องนะครับเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หกเหมือนกันครับ
โอ้โห สวัสดีนะคะ พี่ๆเยาวชนนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์ในวันนี้นะคะเออสวัสดีพี่ก้องด้วย เป็นยังไงบ้างพี่ก้องสบายดีไหมคะ
โอ้สบายดีครับ ช่วงนี้แต่ว่าต้องระมัดระวังตัวหน่อยครับ ช่วงนี้กรุงเทพล็อกดาวน์เลยนะครับสิบจังหวัด พี่ๆก็อย่าดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ใช่เป็นได้เลย อ๋อแน่นอนค่ะพี่ก้องนะคะ ต้องสุขภาพร่างกายต้องแข็งแรงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไปตะลุยเจอพี่ๆแต่ละชมรมไม่ได้ใช่ไหมพี่ก้องเราต้องร่างกายแข็งแรงใช่ไหมคะ
อืม ใช่แล้วครับ
แล้วพี่ๆล่ะคะ วันนี้รับชมนะคะ จากจังหวัดไหนรุ่นไหนนะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รออ่านนะพี่ก้องเนาะว่าวันนี้มารอคิวดูชมรมไหนกันบ้างอ่า
อืมมาเลยครับพิมพ์มาได้เลยครับ
ช่องรายการ เอ็น บี ไอ Youth Online ของเราเนี่ยออนไปแล้วนะคะ สัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างพี่ก้องได้ดูไหม
โอ้โห ได้ดูอยู่แล้วฮะ เป็น
ไม่ว่าจะเป็นรายการเพลงใช่ไหมก็สนุกมากเลยนะคะ
อืม
ที่มีพี่มุกพี่ไมค์ถ้าจำไม่ผิดที่มาเล่นดนตรีด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีหลายรายการเลยที่น่าสนใจมากๆนะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจที่สุดก็ต้องเป็นรายการของเราที่ชื่อว่า
รายการชมรมเยาวชนสร้างชาติ
หรือว่า Open Club นั่นเอง โอเคพี่ก้อง แล้ววันนี้ค่ะบอกเลยว่าพิเศษมากนะคะ ชมรมที่เราจะพาไปทัวร์ชมรมชมรมที่เราจะพาไปแบบล้วงลับเลยว่าเฮ้ยเขาทำกิจกรรมอะไรนะคะ
ครับ อืม
ซี ซี เอส เขาเจ๋งขนาดไหน วันนี้ค่ะ Import มาจากภาคใต้
โอ้โห ภาคใต้เลยเลยฮะ
เออ ใช่ใช่พี่ก้องอ่าพูดภาษาใต้ได้ไหม
พูดภาษาใต้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ เอางี้เอางี้
<laughs>
วันนี้พี่ๆอ่าอ่าชมรมเยาวชนสร้างชาตินะคะ ใครที่อยู่ทางภาคใต้เนาะคอมเมนต์มาดีไหมว่าแบบเอ้ยภาษาใต้วันละคำสอนพี่ยุ้ยกับพี่ก้องหน่อย
ครับ อืม ดีเลยครับ
เออ
ดีเลยครับ พิมพ์มาเลย
โอเคนะคะ พี่ก้องคะ และวันนี้นะคะ
ครับ
ไม่รอช้าค่ะ พี่ๆเขาพร้อมแล้วที่เขาจะมาอวดชมรมของเรานะคะ
อืม
เป็นชมรมที่โอ้โห สนุกสนานมากๆนะคะ แอบบอกว่าเป็นชมรมที่ทำกิจกรรมเนี่ยได้ดีเก่งกล้ามากๆนะคะพี่ก้อง
โอ้โห
มาจากจังหวัด
จังหวัด
สงขลา
สงขลา
นี่นะคะและพร้อมอยู่แล้วค่ะพี่ก้องไปพบกับชมรมเยาวชนสร้างชาติจังหวัดไหนคะสงขลาโรงเรียน
อ่า จังหวัดสงขลาไปพบกับโรชมรมเยาวชนชาติโรงเรียนแจ้งวิทยาไปเลยครับ
โรงเรียนแจ้งวิทยาค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปเลย
สวัสดีครับ กับผมนายอภิรักษ์สุพรรณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าของโรงเรียนแจ้งวิทยา โรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนา ตอนนี้กำลังดำรงตำแหน่งประธานชมรมเยาวชนสร้างชาติ รุ่นที่เจ็ดของโรงเรียนแจ้งวิทยา หลังจากที่ผมได้กลับมาจากค่ายนะครับ เป้าหมายและความตั้งใจที่ผมได้กลับมาจากค่ายเนี่ยคือการพัฒนาต่อยอด และสิ่งที่ผมไปค่ายครั้งนี้เนี่ยนะครับ ผมมีความตั้งใจอย่างยิ่งว่าการไปค่ายในแต่ละครั้งเนี่ย ผมจะต้องนำสิ่งที่เป็นของดีของเด็ด ของค่ายนั้นๆ มาพัฒนาต่อยอด และทำให้เด็กโรงเรียนแจ้งวิทยาได้มีประสบการณ์ในการเข้าค่าย หรือประสบการณ์ต่างๆที่ผมได้เล่าเรียนมาจากการเข้าค่าย หรือการอบรมนั้นครับ และสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการเข้าค่ายนี้คือผมได้นำเอาสิ่งที่มีความเป็นอารยะ สิ่งที่มีความดีความเก่งความกล้า ผมได้มีความกล้าแสดงออกในการที่พูดหน้าเสาธงเพื่อปฏิญาณตนเป็นเยาวชนสร้างชาติ นั่นคือก้าวแรกที่ผมนายอภิรักษ์นิสุพันธ์ได้ก้าวขึ้นมาในการเป็นแกนนำของโรงเรียน ทำให้ผมเนี่ยได้มีความภาคภูมิใจว่าโรงเรียนแจ้งวิทยายังไม่ขาดคนดี และยังมีคนที่เก่ง ยังพร้อมที่มีคนที่กล้าในการแสดงออก ซึ่งขึ้นมาเป็นผู้นำ ผมเชื่อว่าหลังจากผมจะต้องมีคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำหรือประธานชมรมเยาวชนสร้างชาติของโรงเรียนแจ้งวิทยาคนต่อไป และสิ่งที่โรงเรียนแจ้งวิทยาน่าภาคภูมิใจมากครับ ครั้งหนึ่ง ผมกลับมาจากค่าย ผมได้มีโอกาสสนทนากับท่านผู้จัดการโรงเรียน ท่านสมพงษ์ช่วยเนียม และท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ดอกเตอร์ธนิสรเทียบปาน ซึ่งเป็นอะไรที่ผมมองว่า ผมเนี่ยเป็นเด็ก ท่านเป็นผู้ใหญ่หรือท่านเป็นผู้อาวุโส เพราะฉะนั้นในการสนทนาเนี่ย ท่านก็อาจจะมีการสบประมาทผม แต่ผมได้นำเอาหลักของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์เข้ามาในการพูดคุยปรึกษาในการหารือในครั้งนี้ โดยประการแรกนะครับ ท่านผู้อำนวยการหรือคณะผู้บริหารเข้าใจคำว่าอารยะ คิดว่าอารยะนี้เป็นสิ่งที่ควรจะตัดออกไปนั่นก็คืออารยะขัดขืน ผมก็ได้อธิบายกระจ่างแจ้งให้กับท่านคณะผู้บริหารได้อย่างเข้าใจครับว่าอารยะในที่นี้นั่นก็คือความเจริญแบบสั้นๆ และท่านก็ได้มีแนวคิดริเริ่มกับผมว่าในการที่เราจะสร้างเด็กโรงเรียนแจ้งวิทยา ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนแจ้งวิทยาเนี่ยนะครับมีความดีเป็นที่ตั้งโดยคำขวัญของโรงเรียนแจ้งวิทยานั่นก็คืออัตนาโจทยตานังจงเตือนตนด้วยตนเองเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้เด็กนักเรียนได้มีความตระหนักคิดว่าสิ่งที่เด็กนักเรียนทุกๆคนกระทำออกไปนั่นก็คือผลที่นักเรียนทุกคนจะต้องได้รับ ผมก็เลยได้นำเอาความดีความเก่งความกล้ามาเสริมและจัดอบรมขึ้นมาเป็นโครงการในหัวข้อต่างๆโดยมีผมเป็นผู้เป็นวิทยากรในการบรรยายในครั้งนี้ ในหลายๆครั้งก็เพิ่มความสามารถเพิ่มประสบการณ์ในสิ่งที่ผมไม่เคยมีมาก่อน ให้เด็กนักเรียนโรงเรียนแจ้งวิทยาได้มีความดีความเก่งความกล้าผมเชื่อว่าสิ่งที่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์หรือศาสตราจารย์ดอกเตอร์แดนของเราได้คิดเอาไว้เป็นสิ่งที่ดีมากครับเพราะเราสามารถนำมาต่อยอดให้มีความเพิ่มพูนหรือทวีคูณโดยโครงการต่างๆที่ผมได้คิดและได้เริ่มทำในโรงเรียนแจ้งวิทยาล้วนมาจากการคิดโดยใช้แนวคิดของ ซี ซี เอส นั่นก็คือคิดสิ่งเล็กๆแต่มีความยิ่งใหญ่สิ่งแรกที่ผมได้ทำในโครงการนี้นั่นก็คือโครงการเสียงตามสายกระจายความรู้บางคนอาจจะมองว่าเสียงตามสายกระจายความรู้เป็นโครงการที่ทุกโรงเรียนมีแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นคือการที่เราได้สอนสอดแทรกเนื้อหาสาระความรู้ในการเป็นอารยชนให้กับนักเรียนโรงเรียนแจ้งวิทยาได้รับรู้และผมเชื่อว่าเด็กนักเรียนโรงเรียนแจ้งวิทยาทุกคนเป็นคนที่มีความดีความเก่งความกล้าทุกคนครับ
ว้าว
อืม สุดยอดมากเลยครับพี่ยุ้ยบอกว่าเลยว่าไม่ธรรมดาเลยจริงๆเยาวชนสร้างชาติของเราเนี่ยครับทั่วประเทศนี่คือสุดยอดมากจริงๆนะเนี่ยมีแบบหลายชมรมนะครับที่แบบทักมาอยากอยากมามีส่วนร่วมกับรายการของเรานะครับโอ้โห
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอาทิตย์ต่อไปได้เจอกันแน่นอนนะครับโรงเรียนที่ทักเข้ามานะครับรับรองว่านี่แต่ละชมรมแต่ละชมรมแต่ละสัปดาห์เนี่ยถือว่าเราคัดมาเราโอ้โห
<laughs>
เราถือว่าเรา present เต็มที่เลยนะฮะเพื่อน้องๆนี่เรา
ใช่ใช่ อย่างชมรมนะคะเยาวชนสร้างชาตินะคะโรงเรียนแจ้งวิทยาเนี่ยก็โอ้โหกิจกรรมก็น่าสนใจมากๆใช่ไหมคะพี่ก้องถ้า
อืม ครับ อืม ครับ
โควิดหายเนี่ยคงมีโอกาสเนาะที่พี่ก้องกับพี่ยุ้ยเนี่ยจะได้ไปเที่ยวจังหวัดสงขลานี่ไปเยี่ยม
โอ้โห on tour เลยครับพี่ยุ้ยจองมาเลยครับ
ไปเยี่ยมที่โรงเรียนเลยนะคะพี่ก้องก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้นะคะภาษาใต้ต้องมาแล้วแหละหนึ่งคำว่างเวิร์ดพูดตามสิ
<laughs> อะไรนะฮะ
ว่างเวิร์ดว่างเวิร์ด
ว่างว่างเบิร์ด
เออ
มันไม่เหมือนภาษาใต้เนาะ นี่แน่เจ้าของภาษาตีเลย
ว่างเวิร์ด
พูดอะไรของเธอ เอ้ย
ว่างเวิร์ดแปลว่าแปลว่าแปลว่าคิดถึงนี่เราว่างเวิร์ดพี่ๆเยาวชนมากๆเลยนะคะ
อ๋อว่างเบิร์ด
แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้สัปดาห์หน้าเราจะพาไปทัวร์ชมรมไหนนะคะจังหวัดไหนนะคะใครที่อยากให้แบบไปชมรมตัวเองคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ไว้เลยรัวๆนะคะหรือว่าจะ inbox มาก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมพี่ก้องนะคะเราจะแบบสัญญาเลยว่าเราจะไปทัวร์จริงๆทุกชมรมเลยนะคะ
ครับผม เฮ้ย
โอเคแล้ววันนี้ดูเวลาแล้วก็ต้องจากกันไปอีกแล้วพี่ก้อง
อื้อหือ
นาฬิกาทิพย์เหรออะไรเนี่ยอะไรเนี่ยคืออะไร
นาฬิกาทิพย์ <laughs> นาฬิกาทิพย์
โอเคนาฬิกาทิพย์ของพี่ก้องนะคะก็คงจะบอกเวลาว่าเราสองคนต้องจากกันไปแล้วนะคะแต่เราจะพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าวันไหนคะพี่ก้อง
อืม ทุกวันพุธครับเวลาสองทุ่มตรงนะครับแล้วเจอกันอีกอาทิตย์หน้าครับทุกคน วันนี้นะครับ
แล้วเจอกันใหม่ค่ะวันนี้พี่ยุพี่ก้องบ๊ายบายว่างเวิร์ดว่างเวิร์ด
บ๊ายบายครับ <laughs> ว่างเบิร์ด <laughs>